ตัวนี้บังฮะ มาสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Guardian Tales เหมือนเคยๆนะครับ เดี๋ยวรีเสงในเกมก่อน หูอื้อเลย หูแทบดับ เป็นเขาเรียกว่ายังไงดี ครบรอบ 4 ปีนะครับผม อัปเดตครั้งนี้เดี๋ยวจะมีฮีโร่ เอ้ย ไม่ใช่สิ ตัวละครใหม่นะครับ กับฮีโร่นั่นแหละ แหม มันก็อันเดียวกันนะ มีฮีโร่ ตัวใหม่มาให้เราสุ่ม นี่แล้วแต่เขาเป็นพวกกิจกรรมครบรอบ 4 ปีนี้เขามีสุ่มฟรีให้ด้วยนะครับผม มาดูว่าโชคจะอยู่กับผมเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรด้วยขอแอบไปดูแป๊บหนึ่ง13 วัน อัปเกรดเหรอ อัปเกรด เดี๋ยวผมอ่านข้างหน้าสิ บริการส่วนลดพิเศษจากช่างตีเหล็กนะ โอ้ตอนนี้ ข้ามขีดจำกัดก็ลดราคานะครับ วิวัฒนาการอุปกรณ์แบบตายตัวก็ลดราคา สลักอาวุธก็ลดราคาครับผมอัปเกรดอาวุธก็ลดราคา มี 4 อย่างครับผมช่วงกิจกรรม เดี๋ยวดูนี่สิอะไร กิจกรรมครบรอบ 4 ปี อ๋อ ลูกเต๋าเกมเศรษฐีเหมือนเดิม อันนี้ก็ยังอยู่ขุดดาเอ้ยอันนี้ผมยังไม่ได้ เสียดายคอนเขียวผมเล่นไม่ทัน ผมเสียใจ ดูดิ ขาดอีกแค่ 30,000 เอง กาแฟเบิร์ดแต่กาแฟเบิร์ด เสียดายเลยคอนเขียวของผม เดี๋ยวเข้าไปเช็คชื่อแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งก่อนจะสุ่มให้ดู ขอนอกเรื่องแป๊บ ขอเคลียร์แบบไอ้หน้าต่างตกใจก่อนเพื่อโชว์ของเราไอ้สายชาร์จแบตก็แหมไม่ได้เรื่องเลย เช็คชื่อเสร็จปั๊บ แคนมันก็จะเหงาๆหน่อยกิวสิ อันนี้เขาไม่ขึ้นอะไรมามั่ง อ๋อแล้วก็มี skin ตัวนี้มาขายด้วยนะโหนี่ skin นักสังหารแอดดราสผมอ่านถูกไหมแอดเรสแอดราส แอดราสสิถูกแล้วแม่เคียวน้ำแข็งของเรานั่นเองนะครับ จัดตีตีบอร์ดได้แบบเดือดๆเลยแถม skin ก็แบบแม่สวยจริงเป็น skin costume พิเศษด้วยมีมาพร้อมไม้ถูเอ้ยไม้ถูมัน คุ้นๆนะ <laughs> เอ้ไม้ถูมันคุ้นๆนะ อันเดียวกับอันนี้หรือเปล่า นะนี่ เดี๋ยวมันคล้ายๆนะแต่คงไม่ใช่แต่ก็คงจะอันใหม่แหละ แล้วก็ขอแจกนี่ด้วยแจก costume เจ้าหญิงโลกอนาคต นี่ผมยังใส่ costume เด็กน้อยอยู่ เด็กน้อยที่ดินสอนี่ไง นี่โหเป็นไงเจ้าหญิงโลกอนาคตนะครับผม
人形遊びの時間はない。
บรรเลงเพลงให้กึกก้องโลกโอ้เขาแจกนะครับผมเข้าไปเลยนะครับเขาแจกนะฟรีทุกคน ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้ใครส่งมาแล้วว่าโอเค ใครก็ได้นะครับ skin นี้แบบได้ฟรีๆอะไรมันขึ้นแดง อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีดูโฆษณาแล้วด้วยโฆษณาแล้วก็ได้กาแฟ30มีการเปลี่ยนแปลงภารกิจยังเหมือนเดิมไหม โอเคยังเหมือนเดิม เก็บถึง 1,000 ก็ได้เพชรอีก40โอเคมา สุ่มได้กี่ครั้งก็ตังน้อยด้วยผมเพิ่งถอดสุ่มได้ซื้อ skin นั่นไปเมื่อวาน หมดเลยทำชุดให้ทำเขาเรียกว่าทำคอลเลคชันทำสมุด อ่ะเรามา10ฟรีแรกที่เขาแจก เรามาดูกันซิว่าผมจะได้เลยหรือเปล่า มา เพียง ต้องได้อยู่แล้วสิเฮ้ย ป้ายขาวไม่มีแต่ก็อย่าเพิ่งถอดใจเผื่อจะซุกมากล่องท้าย อันไงเห็นไหมผมบอกแล้วไม่มีผิดเห็นไหม เห็นไหม ไปก่อนครับ เฮ้ย เสียวเสียวซ้ำเหมือนกันนะเนี่ยแต่อย่าเพิ่งพูด แง่ลบครับผมต้องคิดดีไว้ก่อน หมา วัน แคทเทอร์เบอรี่นะครับผม เงามาแล้วเนี่ย ตัวนี้โหดว่ะ เขาบอกว่าเป็นนางฟ้ายิงบาซูก้านะผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจะดุจะเดือดขนาดไหนเป็นธาตุอะไรวะผมไม่ได้ดูด้วยมาถึงก็ซุ่มเลย อ่ะ เป็นธาตุดิน เป็น dealer ด้วย ดาบินชื่อดาบิน หรือคาบินวะดาบินนั่นแหละน่าจะดอเด็ก เอาละโอ้โหเหลือจะเชื่อนี่ครับ10 โลอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหนี่10 โลแรกก็เอาไปเลยครับตัวนี้ นี่ เราจะเอาแล้วสุ่มฟรี10 ครั้งที่ผมมีอยู่มันเอาไปสุ่มอันไหนได้อ๋อมันไม่ใช่แจกสุ่มธรรมดา โอเค 2,800 สุ่มได้ไหมวะถึงไหมวะตังค์ น่าจะถึง เอาวะเอาวะ เดี๋ยวผมเปิดกล่องอื่นเรียกโชคกัน เอาพวกความภักดีผมได้แล้วผมเปลี่ยนแล้วกันเอาเฮ้ย ผมขอเปลี่ยนนะครับขอถ่วงผมได้พวกความภักดีไปแล้ว เฮ้ยปืนของออกมาผมได้ไปยัง มันมีแพ็คขึ้นมาให้เติมนะครับผมแต่ skin นี่ผมเล็งๆไว้อยู่ว่าจะสอยดีหรือเปล่าครับผมใกล้เงินออกพอดีเลยเนี่ย แต่ค่อนข้างราคาสูงนิดนึง ออกมาผมอยู่ไหนวะเฮ้ยออกมาผมมีปืนแล้วเดี๋ยวเอาปืนออก ปึ๊บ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 เดี๋ยวขอใช้เวลาตรงนี้นิดนึง มีแล้วเห็นไหมมันจะเขียนมีแล้วอ๋อกูดูตรงนี้ก็ได้นี่หว่าทำไมกู เอ้ยตบปากตบปากพูดไม่เพราะเลย <laughs> ยกเลิกการเลือก นี่ไงกูเอ้ย แล้วก็ นี่นะครับ ของใครยังไม่มีวะอันนี้มีแล้วเหมือนกันอ๋อดูตรงนี้ได้เลยโอ้ว้าวเจ๊ ไอตัวนี้ผมมีตัวละครนะ ผมไม่มี มานี่ กงเล็บนินจาเอาของใครดี เขียวเจ้าหญิงอะเขียวเจ้าหญิงผมยังไม่มีเอาไว้ก่อนสักอันหนึ่งเพราะให้เราเอาไปแทงในโหมดคออุบนะครับผมโหโหเยี่ยมมาหิต น่าดูเลยทีเดียวเชียว แล้วผมมีตัวอะไรอีกนะ ตัวอะไรที่ต้องใช้อาวุธ มันถึงจะเก่ง อีกแป๊บหนึ่งครับผมขอโทษนะครับจะพามาดูอะไรเนี่ย <laughs> พาเขามานั่งจัดชุดจัดอะไรโชว์ตายตายตายฉัน อันนี้มีแล้วมีแล้วมีแล้วอาวุธนี้มีแล้ว ของน้องพายมอนก็มีแล้ว ของคาซีอันนี้ก็มีแล้วมีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เอ๊ะตัวนี้เก่งไหมนะ ตัวนี้ก็มีแล้วแต่ไม่ได้ใส่ นี่ไงลูกแก้วเขา ไม่รู้จักใส่ไว้ยังไม่ได้ปั้นเลยเขาได้มา โชคดีนี่ตัวนี้มีแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้ปั้นอุปกรณ์ ไม่ได้นอนเลยครับจ่า จะคนละอุปกรณ์อ๋อนี่ผมได้ซ้ำด้วยว่าเดี๋ยวค่อย ทะลุขีดจำกัด แกตเตอริงของ อัศวินในอนาคตยังไม่มีโอเคอันนี้มีแล้วนี่ มันจะมีแล้วนะ เฮ้ยมันด่า ตัวนี้เก่งไหมครับเนี่ย แต่ก็คงไม่รู้ พวกแห่งความภักดีมีแล้ว ดาบของตัวนี้แทงด้านน้ำ น่าสนใจหรือว่าธนู ของ เอาไปทำตัวไหนคุ้มกว่ากัน เลือกไม่ถูกเลยเอาทั้งคู่เลย เฮ้ยโลภมากอย่าพูดงั้นต้องเอาสักตัว เอา อย่างงี้ เอาธนูมาก่อนผมหาก่อนหาควักเลยทีนี้ เอาแล้วหายแล้วคือไม่เห็นไงอ๋ออยู่นี่แม่หลบรอดแต่ก็ยังไม่มีเลือก อ่ะ10ที่ซูมฟรีโอแต่เขาแจกเยอะนะผมว่าเขาไม่ได้แจกแค่10ครั้งนี้นะเดี๋ยวเขาพรุ่งนี้มาเช็คชื่ออีกก็ได้อีกนะครับผมหลัง5 ทุ่ม ผมเอานี่ก่อนเอาตรงหน้าก่อน ตั้ม เราจะโชคดีเกินไปแล้ว4 ปี โอ้อย่าเพิ่งถอดใจนะครับผม อาจจะเป็น มาโผล่แพมๆกล่องสุดท้าย นี่ไงโอเค <laughs> โอเค <laughs> เอาละผมมาสู้บาซูก้าดีกว่านี่น่าจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมไม่ได้ตุนเพชรไว้เลยนะครับผม ตัวนี้ได้ดูไม่ค่อยโปรโมทนะกระแสเกมบาซูก้าจริงด้วย โอ้โห นี่นางฟ้าแน่นะครับเนี่ย ยังก็ไป สุ่มได้ครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม แสงลำลำมาดิโอ้โห สุ่มอาวุธนี่ใจจะขาด เปิดมา เรียบร้อยครับ ซันจวดซันจวด เอาเป็นว่าผมได้แค่ตัวละครนะครับอาวุธยังไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวจะเก็บเพชรนะครับอาจจะมีเติมแพ็ครายเดือนมาอาจจะมีสุ่มเก็บให้ได้สุ่มอาวุธ แล้วก็ทำวิดีโอลงอีกทีนึงอุ้ยได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยโอ้ปลดล็อกนี้เนี่ยมีติดไว้ ก็ดีนะครับผมถ้าปั้นจน5ดาว ก็จะโอ้โหบวก 0.3% นะครับ โอ้ยปลุกพลังเพิ่มอีก 0.5 โอ้ดีเลยปั้น เขาก็มีตัวอื่นก็มีนะครับแต่ผมไม่มีทุนปั้นนะฮะ ของตัวนี้ก็ดีผมก็มีนะเนี่ยแต่ผมไม่ได้ปั้น ค่อยๆทำไปเนาะ เพราะว่าดันเจียนวิวัฒนาการมันก็ลงได้ไม่มากวันหนึ่งก็3รอบถ้าเราจะเอาเร็วก็ต้องยัดเพชรเข้าไปเดี๋ยวนี่บังครับผมกดดูไม่ได้ รอยแยกเนี่ยครับ ดันเจียนหินปลุกเอ้ยไม่ใช่ดิ จะบ้าเหรอ ต้องนี่ดันเจียนหินวิวัฒนาการธาตุเนี่ย แต่ก็อย่าลืมมาเช็คชื่อกันทุกวันด้วยนะครับขอแจกของแล้วผมจะเปิดหน้าต่างที่เขา มีกิจกรรมให้ดูยังไงว่าเช็คชื่อไปถึงไหนแล้ว ว้า ก็ไม่มี ดูตรงไหนวะ ดูตรงไหนวะ <laughs> ดูตรงไหนวะ รับไปก่อน 2,000 อีก13 วัน พาร์ทจะหมดยังไม่ได้เติมเลย ยังไม่ได้เติมเงินเลย เฮ้ยแล้วผมจะดูกิจกรรมไงวะลูกพี่ อัปเดต SFD เช็คชื่อนี่ไง อันนี้มันเช็คชื่อธรรมดาลูกพี่ อ๋อนี่เนี่ยครับก็จะมีแจกอีก เอพี่อย่าบังเลยพี่ อันนี้ผมได้ไปแล้ว100อันเช็ควันต่อไปก็จะได้ 1,500,000 อันนี้ตั๋วอะไรเนี่ย ตั๋วแปลงอนุสาวรีย์ครบ400ปีอ๋อน่าจะไปเอ้ย4ปี400ปีบ้าบอเกมนี้นานเกิน <laughs> 4 ปีก็จะเป็นแบบแปลนที่ไปอยู่ เอ้า นี่ครับก็จะเช็คชื่อเนี่ยโหแจกเยอะนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกมีนี่ด้วยนี่ พาสสติกเกอร์นะครับผมที่เอาไว้ทำแล้วก็มีการ์ด Happy Birthday เหมือนเดิมครับการ์ดเจ้าหญิง ต้อนรับอัศวิน20 30โห100อ่ะพี่สุ่มเป็น100เลยอ่ะ100 ครั้งอ่ะ โอ้โหสติกเกอร์ที่ว่าก็จะมาอยู่หน้านี้ กดตรงไหนวะกดยังไงวะ ไม่ค่อยได้ใช้ซะด้วย นี่เนี่ยที่บอกแต่งสติกเกอร์เงี้ย ให้ดูแค่นี้พอแล้วก็ส่วนอนุสาวรีย์ที่ว่าก็จะไปอยู่ในฟาร์ม น่าจะตรงนี้แหละเพราะว่าเขาเขียนว่าแบบแปลน ปั๊บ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 สวัสดีเพื่อนๆ เอานี่ไป แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาให้แล้วกันผมโยนให้ เดี๋ยวพาไปเดินดูน่าจะมาเข้ามาสร้างในนี้แหละเดี๋ยวผมตัดไม้รอแล้วกัน ในร้านค้าตัวนี้มีอะไรขายเหมือนเดิมไหม อ๋อโอ้โห140เพชรเลยเหรอพี่ ก็ซื้อแค่นี้แล้วกัน ปลูกผักตุ๊บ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 ก็จะเป็นแบบเหมือนเนี้ย ไปวางไว้ไหนวะ ในต้นคริสต์มาส เนี่ยครับครบรอบครบ กล่องของขวัญเนี่ยครบรอบกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้ น่าจะเป็นแบบนี้แหละ มีเอฟเฟกต์ให้เรากดเล่น น่าจะครบรอบ3 ปีมั้งแก๊งสามครั้งอะเอ้ยผ่านวันนี่ไม่ใช่ ผ่านวัน อันนั้นแหละจำไม่ได้แล้วครับ <laughs> จำไม่ได้จะเคยจำอะไรได้บ้างเนี่ย จำไม่ได้
もう怒った。
โอเค ใช่ไหม ขอให้อาหารก่อนแล้วกันก่อนจะจบวิดีโอนี่มั้งเนี่ย3 ปีน่าจะอันนี้แหละ นี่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  น่าจะ3 ปีอันนี้แหละ เนี่ยอันนี้แหละ3 ปี โอเคอาจจะเป็นนั่นแหละครับเช็คชื่อครบก็จะได้ แปลนเขียวมาสร้างตรงนี้ก็ได้ใช้ไม้แปรรูปใช้โคตรไม้แปรรูปอีกทีหนึ่ง โอเค เอากดเข้ามาทำไมเนี่ย ผมอยากให้เขามีแบบให้อาหารหมูนะอาจจะถ้าผู้พัฒนาเขาคงไม่เห็นวิดีโอผมหรอก <laughs> ให้มีแบบให้อาหารหมูเพราะว่าเราเล่นเราสามารถเล่นกษัตริย์แบบจ่ายตังค์20,000หัวใจอะ พลังงานอะเราก็เล่นกษัตริย์ได้ทุกตัวเลยในครั้งเดียวแต่ผมอยากให้แบบเป็นใส่ถาดแล้วเอาไปเรียงไว้เงี้ยเดี๋ยวสัตว์ก็หิวก็วิ่งมากิน อย่างเงี้ยผมต้องมานั่งหาเนี่ย ใส่อะไรไว้วะ <laughs> จำไม่ได้ <coughs> แล้วก็ได้ซ้ำบ่อยด้วย โศกเศร้า เสือคณา เหลืออีกตัวนะครับผมสีฟ้าฟ้าจำไม่ผิด3ตัวนี้กำลังเลี้ยงดูอยู่นี่อยู่นี่ ปั๊บ อ้าว ขี้ซะเต้นโชว์ไปทิ้ง <laughs> อึบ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  แมป ตึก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  ตึกตึกตึกเอาละเดี๋ยวผมจะต้องขอตัวเอาเฮ้ยเราไปปิดไฟผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้ว่าถ้ามีเพชรพอที่จะสุ่มอาวุธเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอสุ่มให้ดูว่าจะได้บาซูก้าทศวรรษหรือเปล่าเฮ้ยมันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรวะชื่อมันคุ้นๆแต่วันนี้ก็ผม ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับขึ้นชิงช้าแบบปิดตัวเกมเลย ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันครับทุกๆคน ไปแล้ว